โหเขียวเสวยแบบนี้เนาะหอม หวาน คนมันก็ชอบแบบนิ่มๆ แต่คนไทยอาจจะชอบแข็งๆ หอมจ้ะ
Delicious.
Delicious อร่อย
อร่อย
สวัสดีค่ะ จอยโป๊ยก่ายนะ ตอนนี้ที่เราถ่ายอยู่เนี่ยเป็นช่วงหน้าของมะม่วงประเทศไทย เราก็เลยมาหาซื้อมะม่วงไปรีวิว ดูที่เราจะได้ไปกี่สายพันธุ์ไป ตอนนี้นะคะเราจะเลือกซื้อมะม่วงแล้ว แต่ว่าจอยคงเลือกเองไม่ได้ เดี๋ยวให้แม่ช่วยเลือก เดี๋ยวแม่เลือก
A few moments later.
สวัสดีค่ะจอยโป๊ยก่ายนะคะ
สวัสดีครับ I am ครูโรบ
ครูล็อบนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่จอยโป๊ยก่ายนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลมะม่วงค่ะ
มะม่วง
มะม่วง
มะม่วง In English, mango.
yeah mango yes
Mango, right?
ก่อนที่เราจะเริ่มนะคะ ในไทยนะ มีทั้งหมด 46 สายพันธุ์ของมะม่วง Do you understand?
Something about 46 types of มะม่วง
Yeah. มะม่วง in Thai have 46 species.
46.
Yes.
In England,
One
one.
one.
Mango, mango, or mango.
โอ้ น่าสงสาร
Yeah. 46.
Yes. สงสารคนชอบกินมะม่วงเนาะ แต่บ้านมีสายพันธุ์เดียวก็คือมะม่วงแล้วก็มะม่วงมะม่วง
One.
อ่ะ แต่วันนี้นะ เราได้มาทั้งหมด 11 สายพันธุ์ สายพันธุ์แรกคือ
R2E2.
R2E2 ท่องมาตั้งนานได้อีกสายพันธุ์เดียว R2E2 เนี่ยใหญ่มากนะคะ เนี่ยดูหน้าเขาใหญ่มาก
R2E2, look.
เนี่ยเท่าหน้าเลยอันที่สองนะ ก็คือแดงจักรพรรดิก็คือลูกนี้ ใหญ่เหมือนกัน อันนี้นะ โชคไพบูลย์ใหญ่มาก เท่าหน้า เนี่ยเท่าหน้าไหม เท่า
I want to eat that.
โชคไพบูลย์นะ number 3 เขียวใหญ่
เขียวใหญ่
at green is เขียว
เขียวสีเขียว yeah.
ใหญ่ is big
ใหญ่ big. Big green.
Yes, big green เขียวใหญ่ ต่อไป อันนี้คือมันเดือน9
มันเดือนเก้า
นะ September
September.
อันนี้ก่อนแล้วกัน เนี่ย นวลคำ
นวลคำ
ต่อไป this is be careful
Why?
rat
Rat.
<laughs> rat
Rat.
No
Oh.
rat ทีมงานแรดภาษาอังกฤษว่าไง
Naughty.
Yes, rat.
That's the naughty mango.
Yes, naughty. <laughs> เขาบอกว่า naughty mango
<laughs>
อันนี้นะคะ มหาชนก
Looks good.
Look good นะ
Mahachanok.
Yes โอ้พูดชัดมาก ฝรั่งพูดชัดมาก อันนี้นะคะ น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้ I know this one. Water flower.
Yeah อันนี้แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น
ขมิ้น ต่อไปเขียวเสวยนะคะ เขียวเสวย
เขียวสวย
ก่อนที่เราจะไปกินมะม่วงนะ เดี๋ยวเราถามครูล็อกก่อนว่ามะม่วงในไทยอ่ะคิดว่านอกจากจะกินเป็นสดแล้วกินอะไรได้บ้าง เขาไม่เข้าใจอย่าแปลแป๊บ
ไม่เข้าใจ
I ask you about not only the fresh mango, what kind do you know about the mango in the food or dessert?
Oh. Okay, so everyone knows mango and sticky rice.
ข้าวเหนียวมะม่วง
เหนียวมะม่วง Yeah, ข้าวเหนียว
You right?
มะม่วง
You like that?
I like ชอบมาก
โอ้ชอบมากๆข้าว เหนียวมะม่วง
I like it a lot, especially with lots of coconut milk all over it.
อันนั้น อ๋อ จินตนาการออกเลย
I also know mango smoothie.
อ๋อ พวกน้ำสมูทตี้ที่เป็นมะม่วงปั่นอะไรอย่างเงี้ย
มะม่วงปั่น right? And what else do I know? Mango. Ah, you have the green mango
อือฮึ
and they chop it up and then you น้ำจิ้ม, you do dipping sauce, right?
อ๋อ
Thai people like that a lot.
อ่ะ yes
Green mango.
Yes ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอน้ำปลาหวานอ่ะมะม่วงน้ำปลาหวานอ่ะ
Ah, yeah. I think that's everything I know. Or Swensens, you can buy mango ice cream.
โอเค
It's true. They do mango specials, right?
โอเค โอเค
Okay.
สรุปว่าเขารู้จักข้าวเหนียวมะม่วง
Mm.
มะม่วงน้ำมะม่วงปั่น
Yeah.
แล้วก็มะม่วงน้ำปลาหวาน
Yeah.
แล้วก็Swensen's ที่เป็นข้าวเหนียวมะม่วง
Swensen. มะม่วงไอติม Yeah.
ไอติมข้าวเหนียวมะม่วงนะ
Mm.
เดี๋ยววันนี้นะ เราจะเปิดประสบการณ์ให้เขาใหม่อ๋อ I have new experience for you
จริงเหรอ
about the mango food.
Mm. I'm going to eat mango food. So we're not just going to eat the mango.
Yes. Today we will eat the fresh mango and mango food.
Okay? Mm.
ก็คือวันนี้นะคะ เราจะให้เขาชิมมะม่วงสดที่เราหามา10สายพันธุ์กับมะม่วงที่เป็นอาหาร เดี๋ยวดูหน้าตาฝรั่งว่าจะเป็นยังไงไปโอเคค่ะ ตอนนี้นะเราปอกมะม่วงแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอันแรกก็คือ R2E2
R2E2 first.
Yes.
Biggest first.
ใหญ่มาก ตัวอันแรกอันใหญ่มาก One, two, three. อร่อยนะ หวาน เปรี้ยวนิดนึง หวานกำลังดี How about you?
I think I need to eat a bit more.
อ๋อโอเค ขอเพิ่ม
Just
โอ้โห
to be sure.
ฝรั่งขอ เพิ่ม
I'm not 100% sure.
คิดดูแล้วกันขอมะม่วงเพิ่ม
อืม
For you, for you
ขอบคุณครับ
and for me,
อืม
the same.
อืม Sweet
Sweet
and a little bit sour.
อ๋อเขาบอกว่าหวานแล้วก็เปรี้ยวนิดหน่อยแต่สำหรับจอยนะจอยว่าหวานกำลังดีแต่เขาบอกหวานไปก็คือหวานนิดนึงเปรี้ยวหน่อยๆมันอ่ะมันด้วยพี่ทีมงานมันภาษาอังกฤษบ้างคะมันนะคะมันยกล่องไม่รู้ว่ามันอะไร อธิบายไม่ถูกมันหวานนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆโอเค
Okay, what's next?
อีกอันคือโชคไพบูลย์วันใหญ่มากนี่นะคะโชคไพบูลย์For
Bye-bye.
you
Whoa, look at that. Look at the juice, look.
ดูฝรั่งไม่เคยเห็นมะม่วงลูกเรียกให้ดูนั่นแหละ
It's very different to this one. Mango, mango, mango. No, different mango, different mango, right?
Yes <laughs> เขาบอกว่ามันแตกต่างกันนะมันเป็นมะม่วงมะม่วงแต่มันแตกต่างกันสำหรับจอยจอยว่ามันนิ่มแล้วก็มันเปรี้ยวเปรี้ยวกว่าอันเมื่อกี้แต่เปรี้ยวไม่มากเปรี้ยวกลางๆแล้วก็ไม่ค่อยหวาน
Doesn't taste of much. Like there's not a lot of taste. Not much flavor. Like a little bit. Great. Can I try a bit more?
อ๋อได้ได้ได้โอ้โหขอเพิ่มทุกอันเลยอ่ะเขาบอกว่าเหมือนรสมันยังไม่ออกอ่ะเขาขอกินสักอันนึง
It's a very small piece. Okay, all right.
Small piece โอ้โหบ่นด้วย
<laughs>
บ่นด้วยว่าให้ชิ้นเล็ก
It's not exciting.
เขาบอกว่ามันไม่น่าสนใจแต่สำหรับจอยจอยมองว่าสัมผัสตัวนี้มันนิ่มไปแล้วก็มันออกเปรี้ยวไปนิดนึงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
Not much taste.
You don't like?
No.
จอยก็ไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบ
A mango should like burst with flavor.
โอ้โห
Right? This is kind of
เขาบอกว่ามะม่วงอะนะกินเข้าไปรสชาติมันต้องแตกในปากแตกในปากแตกในปากเข้าใจไหมเพื่อนๆโอเค
Okay.
แต่เขาบอกอันนี้มันไม่แตกในปากโอเคโอเค
No. No.
ต่อไปแดงจักรพรรดิ Red King
Red King.
อ่า Red King Red King
Let's go. The Red King has got to be good, right? Ooh, interesting. Chop.
ชอบชอบอันนี้เหรอ อันนี้มันจะอันแรกที่เป็น R2E2 อ่ะมันจะแข็งๆหน่อยส่วนโชคไพบูลย์มันจะนิ่มไปเลยใช่ไหมอันนี้มันอยู่ระหว่างแข็งกับนิ่มแล้วก็มีรสสำหรับจอยนะมันออกจะไม่หวานต่อไปเขียวเสวย
เขียวสวย
เขียว
Beautiful green. No, it's not soy.
No เขียว is red เสวย is ราชาศัพท์อะ
All right.
Eat but for the king
Ah. Okay.
เสวย is for the king eat
Only for the king. All right.
สวยมาก
Thank you.
โอ้เขียวเสวยแบบนี้เนาะหอมหวานแล้วก็มัน ชอบ
ชอบมาก
What about you?
A mango, a good mango, kind of melts in your mouth.
โบ
All right?
บ้า
That's true, right? A good mango melts in your mouth and then the flavor comes out. That's good.
เขาบอกว่ามะม่วงที่ดีต้องเป็น melt in your mouth คือละลายในปาก แล้วก็รสชาติก็จะระเบิดออกมา เป็นโกโก้ครันช์ตุ้มไม่ใช่ <laughs> ก็คือเขาบอกว่ามันเป็นละลายในปาก แล้วก็รู้สึกว่ารสชาติก็ออกมาด้วยแบบดีมาก
Lots of juice. Look, you can see the juice.
เนี่ยเขาบอกเหมือนคล้ายๆมันน้ำผลไม้ออกน้ำมันออกมา
Yeah.
You need more?
Can I have one more piece? One more piece.
ผู้ดีอังกฤษ
Yeah, look, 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 look.
ขอมะม่วง โอเค
Okay, ครับ. That's the best one so far. Number one.
Number one เขียวเสวย ตอนนี้นะคะ ชอบเขียวเสวยที่สุดณตอนนี้ อันต่อไป มันเดือนเก้า This is September.
September in May. Smells good.
คือกลิ่นมันหอมมะม่วงแล้วก็มันกลิ่นมันรู้สึกหวาน พอกินเข้าไปมันก็หวานแล้วก็อร่อยนะ แล้วก็ละลายในปาก
That's really good. That one and that one, I think the same. But slightly, I can't describe the flavor. Their flavor is different. The taste, but they're as good as each other.
อ่าเขาบอกว่ามะม่วงมันเดือนเก้ากับเขียวเสวยเนี่ยคล้ายกันแต่ดีทั้งคู่นะคะ แต่มันจะแตกต่างกันนิดนึงแต่อยู่ไร
But yeah, they're both soft. They both have good flavor. They both lots of juice. They're good tasting. They are.
เขาบอกว่ามันเขาเรียกอะไร มันนิ่ม แล้วก็ไม่ได้รสชาติของมะม่วง แล้วก็juice อ่ะเป็นแบบผลไม้อ่ะสำหรับจานนี้นะ เราชอบสองอันก็คือมันเดือนเก้ากับเขียวเสวย เอ้ยไม่ใช่เขียวใหญ่ อันต่อไปมะม่วง Naughty แรด
Right. See, I like soft mango, but Thai people like hard mango, right?
เขาบอกว่าเขาชอบมะม่วงแบบนิ่มๆ แต่คนไทยอาจจะชอบแข็งๆ Eat more, eat more นี่ more.
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยว
Very sour.
Sour เปรี้ยว
It's okay, but I'd rather eat that one.
อันนี้มะม่วงแรดนะคะฝรั่งไม่ชอบเพราะมันเปรี้ยว You like มะม่วง like sweet, right?
Yeah.
But I Thai, I think this flavor.
Soft and sweet and juicy. That's how I like my mango.
เขาบอกว่าเขาชอบมะม่วงที่นิ่ม แล้วก็รส flavor ที่ดี คือรสและกลิ่นมะม่วง แล้วก็มีความเป็นผลไม้เยอะ แต่แข็งๆแบบนี้เขาไม่ชอบ แต่จะบอกนะ in Thai famous.
But I must say, now I live in Thailand now for 3 years, right? I can eat this more and more and more. First time I come, I'd be like, "No, no, no." But now I can eat little more, more, more. So I like that a little bit.
เขาบอกว่าตอนเขาอยู่ไทยอ่ะเขาไม่ชอบจริง แต่เขาก็กินได้หลายครั้งอะไรประมาณนี้
Okay, which one? You choose.
อ่ะ this one.
Okay, all right.
This one อันนี้นวลคำ
นวลคำ
I don't try this. I didn't try this one for last time. อันนี้จอยยังไม่เคยกินนะคะ
I like the color.
เขาบอกเขาชอบสี
And it's soft.
แต่อันนี้มันจะนิ่มมากเลยนะ เพราะว่าจากผิวมันอะเนี่ย
One, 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 one.
สำหรับจอยนะ ตัวนี้มันจะนิ่มมาก แล้วก็มีความหวานอมเปรี้ยวเล็กๆ
Delicious.
Delicious โอ้ฝรั่งบอกอร่อย
That's a real mango.
โอ้ More than this.
Yes, more than that.
โอ้เขาชอบนวลคำมากกว่าเขียวใหญ่กับไอ้มันเดินเก้าอีกนะ Very good.
Delicious.
ฝรั่งชอบมะม่วงนะต่อไป น้ำดอกไม้
Look sour.
ดูหน้าไม่ค่อยอยากกินไหม
Look sour.
เขาบอกเหมือนดูเปรี้ยว
อุ้ย
Small one.
Yeah, more sour than that one.
เรากินก็เฉยๆไงพอฝรั่งกินเอาอีกไหมนิดมั้ย
No. No, my job. I prefer that one to that one. If it's going to be hard,
เออ
this one.
เขาบอกว่าน้ำดอกไม้ใช่ไหมจะบอกอีกไหมไม่เอาเขาบอกว่าถ้าเลือกนะเอามะม่วงนอติดีกว่าคือมะม่วงแรดมากกว่าเขาบอกอันนี้มันเปรี้ยวไป
Let's try this one.
เขาบอกเอาอันนี้ อันนี้อะไร แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น โอ้ย Good color.
Good color.
Good texture.
มันจะแข็งนิดนึง มีความหวานแบบหวานเฉยๆอะแล้วก็แอบเปรี้ยว มันไม่โดดเด่นอะต้องใช้คำนี้
No flavor.
เห็นไหมเขาบอกไม่มีรสชาติ Why you talk about the มะม่วงไทยอ่ะ
<laughs> Yeah, but that one, this one, flavor, flavor, flavor.
A bit sour.
A little, but there's not much taste.
Yeah.
This one, boom. This one, boom. This one.
อันต่อไปนะคะอันนี้อันนี้อันนี้
Yeah.
อันนี้คืออ๋อเขียวเสวย
เขียวสวย
This one เขียวใหญ่ Sorry นะเขียวเสวยมา
Yeah. Let's go.
อันนี้เขียว เสวยนะคะเมื่อกี้บอกผิด
Looks good. Looks soft.
อันนี้คือเขียวใหญ่ อันนี้เขียวเสวย อันนี้อร่อย It's too small นะ small mango ลูกมันเล็กไปจะว่า
Big does not mean better. That's what I'm learning. In the mango world, big is not always better.
พอแล้ว เปลืองพอแล้ว โอ้แย่งกันกินไม่น่าเลย
I like that.
อันนี้เขียวเสวยนะ เนื้อเขานิ่ม แล้วก็รสสัมผัสอ่ะมันคือมะม่วงกลิ่นมันเป็นมะม่วง หวานกำลังดีแล้วก็ไม่เปรี้ยว What about this one?
It's sweet, not really strong,
อืม
like medium strength compared to these. I think it's good, but it's still not as good as these three.
อือหืออือหือพูดซะยาวเลยจะแปลไงวะกูเขาบอกว่า อันนี้มันก็เหมือนเออกลิ่นมะม่วง แต่มันไม่ได้กลิ่นมันไม่ได้แบบชัดเท่ากับอีพวกเนี้ยที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกหวานนิดนึงแต่สำหรับจอยหวานกำลังดีนะเนี่ยเห็นไหมคนไทยกับฝรั่งจะไม่เหมือนกัน คนไทยจะหวานน้อยฝรั่งบอกหวานเยอะแล้วอ่ะต่อไปอันสุดท้าย
This looks good.
อืม มหาชนก
I'm excited.
อืม I excited also เขาบอกเขาตื่นเต้นกับอันนี้เพราะว่ามหาชนกจอยไม่เคยกินเลย อันนี้เจอมาแล้วแบบเออเออแต่นานๆจะได้กินนะ มหาชนก
Where does this come from? Mahachanok.
Come from Makro.
Oh, Makro, okay.
หามาได้มาจาก
<laughs> Where all the best mangoes grow.
This one from the market. This is from Makro โอเคนะอืมอืม
Hey, look at that. This one has the best texture.
อืม
Soft, melts in your mouth, but not as sweet as some of these.
Yeah.
It's okay.
เขาบอกว่าอันเนี้ย texture แตกต่าง แต่ว่าไม่หวานเท่ากับไอ้พวกนี้สำหรับจอยกลิ่นอะมะม่วงมะม่วง หวานไหมออกแนวจืดนิดนึงสำหรับจอยนะคะ แต่กลิ่นนี้ดีมาก ถ้าเอาไปเป็นแบบน้ำปั่นแล้วกลิ่นขึ้นมากอย่างเงี้ย มหาชนก
So, Joy, which one is your favorite?
I like เขียวเสวย เขียวใหญ่
My favorite is this one.
อ๋อเขาบอกว่าเขาชอบอันนี้ มันเดือน9 December
The September.
September
Yeah.
อ๋อเขาชอบมันเดือน9อ่ะ for you มันเดือน 9
อ๋อขอบคุณนะครับ
It's for me นะ
Okay.
It's okay.
What about R2E2?
For you.
For <laughs>
ก็คือวันนี้นะคะเขาชอบมันเดือน9ส่วนจอยชอบเขียวเสวยกับเขียวใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปลองอาหารที่มาจากมะม่วง We will try food from mango อ๋อโอเค ไป
Okay.
อันนี้นะคะก็คือจะเป็นเมนูอาหารแล้วนะ อันแรกก็คือ แกงส้มมะม่วง
แกงส้มมะม่วง
แกงส้มมะม่วง ข้าวผัดมะม่วง
ข้าวผัดมะม่วง
แล้วก็ยำมะม่วงใส่เต้าหู้ทอด ยำมะม่วง
ยำมะม่วงใส่เต้าหู้ทอด
ต่อไปผัดเปรี้ยวหวาน
ผัดเปรี้ยวหวานมะม่วง
Yeah. Which one you try?
All of them.
เอาสอง ฝรั่งก็ตะกาเหมือนกันนะเนี่ยก็บอกถามเขาว่าอันไหนที่อยู่จะเริ่มก่อน
<laughs>
ฉันจะเอาหมดเลย
Look delicious.
โอเคโอเค I try.
Okay, yes.
ข้าวผัดมะม่วง
ข้าวผัดมะม่วงขอบคุณครับ
ค่ะ อันนี้จอยไม่ได้ทำนะคะ แม่จอยทำให้ ถ้าจอยทำเขาน่าจะกินไม่ได้ อันนี้เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ เราลอง หอมใช่ มันได้กลิ่นแบบ เปรี้ยวๆของมะม่วงนิดๆกำลังดีนะ โอเค How about this one?
Delicious.
Delicious อร่อย
All right. Because the rice is very soft.
อ๋อ ข้าวนิ่มมาก
And then you get a little bit of crunch from the มะม่วง
อ๋อ
And it's sweet.
Crunch.
Crunch.
กรอบเขาบอกว่ามันมีความกรอบนิดนึงของมะม่วงแล้วก็มีความเปรี้ยวๆหวานๆของมะม่วง แล้วก็เดี๋ยวจะลองอันนี้นะคะยำมะม่วงใส่เต้าหู้ทอด อร่อยเข้ากันมากเต้าหู้อะแบบเนื้อเต้าหู้ใช่ไหมแล้วพอใส่มะม่วงเข้าไปที่เป็นฝอยๆๆแล้วก็มีน้ำยำเนี่ยเปรี้ยวๆหวานๆกำลังดีอร่อยมาก
I need to talk. Can I not just eat?
อืม
เผ็ดกลาง
เผ็ดกลางอ๋อเผ็ดกลาง
So it's spicy enough for me. It's good.
อ๋อเขาบอกของเขาเผ็ดกำลังดี
And then the crispiness of the tofu goes perfectly with the softness of the mango.
เขาบอกว่าความกรอบของเต้าหู้นะ พอมารวมความนิ่มของมะม่วงรสชาติ perfect มากดีมากค่ะชนะเลิศ
And then you're left with the heat of the chili and the crunch of the onion. Delicious.
เขาบอกว่าความเผ็ดของพริกนะ มารวมกับความกรอบของหอมแดงนี่ดีมาก
Really good.
This is ผัดเปรี้ยวหวานนะ
เปรี้ยวหวาน
อ่ามะม่วงนี่
Very delicious, very tasty. But because it's sweet and sour, I think the sauce is stronger than the mango.
No, no. No, sweet and sour because ผัดเปรี้ยวหวาน
I know.
The name is ผัดเปรี้ยวหวาน
Yeah, I know. That's what I'm saying. So because it's ผัดเปรี้ยวหวาน, you can't taste the มะม่วง much. So I prefer these two. It's very nice. Very good.
But cannot touch the mango.
Because it's เปรี้ยวหวาน. And the mango is เปรี้ยวหวาน. You see?
เขาบอกว่ารสชาติเหมือนกับมันเปรี้ยวกับหวานตามชื่อของมันไป แต่เขาชอบนะ แต่ว่าเขาชอบข้าวผัดมะม่วงกับยำมากกว่า แต่ก็อร่อย ต่อไปแกงส้มนะ หอม
Mm.
แกงส้มมะม่วงนะมะม่วงแบบเปื่อยกำลังดีอะ แล้วก็รสออกเปรี้ยวๆเผ็ดนิดนึงจอยว่าโอเคเลยสำหรับจอยนะคะสำหรับแกงส้มเนี่ยเนื้อมะม่วงเนี่ยจอยว่ามันซึมน้ำได้ดีแล้วก็มีความเปรี้ยวหวานกำลังดี How about you?
เผ็ดมากๆให้ฝรั่ง
ไม่เผ็ดไม่มาก อ๋อฝรั่งเผ็ดมากโอ้เขาบอกฝรั่งเผ็ดมาก
Good. I like that. แกงส้ม 's nice, but I think the same as this one. The มะม่วง if you don't put in there, still delicious.
But I think if you eat the มะม่วง look like juicy in here.
True. Goes well with the crunch of the okra.
Yeah.
But I like these two the best, for sure.
เขาบอกว่า อันนี้สรุปเนาะเขาชอบข้าวผัดมะม่วงกับยำมะม่วงที่ใส่เต้าหู้ทอดเขาบอกมันเข้ากันได้ดี ส่วนผัดเปรี้ยวหวานกับแกงส้มเนี่ยเขาบอกว่ามันอร่อยอยู่แล้ว ถึงไม่ใส่มะม่วงมันก็อร่อย เขาเลยชอบสองอันนี้มากกว่าสำหรับจอยนะ จอยชอบทุกอย่าง คือที่ชอบทุกอันนะแต่ยกเว้นผัดเปรี้ยวหวานนิดนึงเพราะอาจจะไม่ชอบรสชาติแบบนี้ แต่ว่าอร่อยทุกอย่างค่ะ อร่อยไหมคะ
แม่ของคุณขอบคุณครับ
โอ้ขอบ500 บาท
<laughs> Okay.
สำหรับใครที่ดูจอยโป๊ยก่ายถึงตรงนี้นะ ฝากด้วยนะคะ ฝากอะไร
Like, share, subscribe.
บ๊ายบาย.